สวัสดีครับ ผม Ohm XenonRA นะครับ ศูนย์ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนมาตรฐาน วันนี้นะครับก็จะมารีวิว setting ให้ดูนะครับ กับคันนี้จะเป็น Toyota นะครับ Camry acv 50 นะครับ อัปเกรดระบบลูกแก้วใหม่นะครับผม นี่คือชุดลูกแก้วใหม่นะครับ เนื่องจากปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ จากลูกแก้วเดิมคือตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งอัปเกรดนะครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ระบบ bi-xenon ชุดนี้เป็น bi-xenon นะครับ จะใช้เป็นชุดหลอดซีนอน ลูกแก้วนะครับ แล้วก็บาลาด1ชุด ทีนี้ผมจะมา แจ้งรายละเอียดนะครับ ให้ดูกันว่าชุดนี้ให้ความสว่างขนาดไหน และเส้น cut off นะครับ แสงของโปรเจคเตอร์จะคมขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาดูที่รายละเอียดหลัก detail แรกก่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับผม3 นิ้วแท้นะครับ ไม่ใช่ 3.2 มโนนะ ทางร้านการันตีนะครับว่า 3 นิ้วแท้ นะครับผม ให้ความสว่างนะครับ ด้วยชุดหลอดซีนอนด้านในนะครับ แล้วก็จะมี ballast Fast Bright 35 วัตต์นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าระบบ bi-xenon คือระบบโปรเจคเตอร์ที่มีทั้งไฟต่ำและไฟสูงในตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูความเข้มแสงกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าติดตั้งแล้วจะประมาณไหน นี่คือแผ่นป้ายตั้งไฟจากทางร้านนะครับ ก็ สิ่งแรกที่จะทำนะครับ คือจะปรับระดับนะครับ cut off ให้เป็นเส้นตรงนะครับ แนวเดียวกันให้อยู่ในมาตรฐานไม่เกิน 60 เซนติเมตรนะครับ ของระดับรถเก๋งนะครับ จะอยู่ประมาณ 60 ไม่เกิน 70 นะครับผม รุ่นนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับ เป็นระบบ bi-xenon คือมีทั้งสูง และต่ำในตัวนั่นเอง สามารถให้ลูกค้านะครับ มองเห็นได้ทั้งระยะใกล้ แล้วก็ระยะไกลนะครับ step นี้ไฟสูงเดิมก็ยังทำงานปกตินะครับ แถมตัวลูกแก้ว ก็มีไฟสูงด้วยในตัว ไฟ cut off คมตรงนะครับ จะไม่แตกปลายนะครับผม ชุดโปรโมชั่นทางร้านนะครับ มีหลายเกรดสามารถเข้ามาเลือกดูกันได้นะครับ ผมให้ดูความใสก่อน เป็นเลนส์ใสนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจาก fitting นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า fitting โคม หลังจาก fitting เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปประกอบกับหน้าเลนส์นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปของคันนี้ดีกว่า แล้วว่าประกอบเสร็จแล้วจะสวยใสขนาดไหนนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยกับ Toyota Camry acv 50 คันนี้นะครับ ระยะแสงช้อนลึกมากเห็นไหมครับ อัปเกรดโปรเจคเตอร์ไปแล้ว ช้อนแสงได้ลึกมากนะครับ 1 เมตรตั้งแต่หน้ารถนี่คือตกลงถนนเลย ซึ่งจะทำให้เห็น ความสว่างได้ในระยะใกล้มากๆนะครับ แล้วก็แสงยังส่องไปไกลมาก ทีนี้ผมก็ให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็คือจะเป็นเหมือนทรงเดิมนะครับ แต่แค่ว่า ความสว่างนะครับ จากด้านในจะได้มากกว่าของเดิม 5-10 เท่าเลยทีเดียว เดี๋ยวผมไปชมความสว่างที่แผ่นป้ายตั้งไฟนะครับ ระยะช้อนแสงลึกมาก cut off คมเข้มนะครับผมไม่มีแตกปลายเป็นระบบ bi-xenon นะครับสูงและต่ำในตัว เวลามองผ่านฟิล์มในรถนะครับ 60% ก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับยังมองเห็นแผ่นป้ายตั้งไฟและแสงไฟได้ชัดเจนมากๆนะครับผม การันตีความสว่างอย่างแน่นอนนะครับ คมเข้มแบบนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับหมดห่วงเรื่องปัญหาไฟหน้าไม่สว่างได้เลยการันตีว่าติดตั้งไปแล้วเกรดไปแล้วนะครับ สว่างกว่าเดิม 100% แน่นอนก็หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์เพิ่มความสว่างแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผม OhmXenonRA ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ